สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นบน3ตัวนะคะ เดินหลักหน่วยเป็นสูตรเก่านะคะ ส่วนสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือสูตรนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะหลุดนะคะ หลุด แต่ว่าไปเข้าหลักสิบนะคะ ก็คือหลุด ก็จะมีสูตรนี้นะคะที่เข้า วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักพัน หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยคูณ3นะคะ หลักพันนะคะ8บวกนะคะ หลักสิบ0บวกนะคะ4คูณ3ได้12นะคะ ใช้2บวกตามด้วย3นะคะ คงที่8บวก0นะคะ แล้วก็บวก2บวก3นะคะ ได้13เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ3 3บวก1ได้4นะคะ4บวก1ได้5เลขที่ออกนะคะ5 0 3นะคะเข้าที่3นะคะงวดถัดมานะคะ4หลักพันนะคะ บวก0หลักสิบนะคะ บวก3คูณ3นะคะ ได้9บวกตามด้วย3นะคะ คงที่4บวก0นะคะ บวก9เป็น13บวก3นะคะ เป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ6 6บวก1ได้7 7บวก1นะคะ ได้8เลขที่ออกนะคะ3 3 6นะคะ เข้าที่6นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ7หลักพันนะคะบวก3หลัก10นะคะบวก6คูณ3ได้18ใช้8นะคะ บวกตามด้วย3คงที่นะคะ7บวก3เป็น10บวก8เป็น18บวก3นะคะเป็น21นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก1ได้2นะคะ2บวก1ได้3เลขที่ออกนะคะ0 4 1นะคะ เข้าที่1นะคะ ต่อมานะคะ7หลักพัน บวก4หลัก10นะคะบวก1คูณ3ได้3บวก3คงที่นะคะ7บวก4นะคะเป็น11บวก3เป็น14 14บวก3เป็น17นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก1ได้8นะคะ8บวก1ได้9นะคะ เลขที่ออกนะคะ8 6 7นะคะ เข้าที่7นะคะ ต่อมานะคะ5บวก6นะคะ บวก7คูณ3ได้21บวก3คงที่5บวก6นะคะเป็น11บวก1เป็น12บวก3นะคะเป็น14นะขออภัยค่ะ5บวก1นะคะเป็น11บวก2เป็น12นะคะบวก3เป็น15นะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ5 5บวก1ได้6 6บวก1นะคะได้7เลขที่ออกนะคะ6 0 6ต่อมานะคะ9หลักพัน บวก0หลัก10บวก6คูณ3ได้18ใช้8นะคะ บวกตามด้วย3คงที่9บวก8นะคะเป็น 17นะคะ17บวก3นะคะเป็น20เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะคะเลขที่ออก6 6 2นะคะ ต่อมานะคะ8บวก6นะคะ บวก2คูณ3ได้6ขออภัยค่ะ8บวก6แล้วก็บวก2คูณ3ได้6นะคะแล้วก็ บวกตามด้วย3คงที่8บวก6นะคะเป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก3เป็น23นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะเลขที่ออกนะคะ6 6 5นะคะ เข้าที่5หลักหน่วย ต่อมานะคะ8หลักพันนะคะบวก6หลัก10บวก5คูณ3นะคะ ได้15บวก3คงที่นะคะ8บวก6นะคะเป็น14บวก5เป็น19 19บวก3นะคะเป็น22เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4เลขที่ออกนะคะ9 6 2นะคะ ต่อมานะคะ2หลักพัน บวก6หลัก10บวก2คูณ3นะคะได้6บวกตามด้วย3คงที่2บวก6เป็น8นะคะ8บวก6เป็น14 14บวก3นะคะเป็น17เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก1ได้8นะคะ8บวก1ได้9นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะเดินหลักหน่วยนะคะสูตรนี้คือ7 8 9นะคะ สูตรนี้นะคะระยะการเดินทั้งหมด8งวดนะคะงวดต่อไปถ้าไม่หลุดนะคะก็เป็นงวดที่9นะคะ สูตรนี้นะคะลงงวดนี้เป็นงวดที่2นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ